เนี่ยพี่น้อง คลิปนี้ก็พามาประกอบ โถลูกปืนของพี่น้องเพื่อนเอิ้นถูกต้องไหมครับ โถลูกปืน ผานรถไถก็สิมีประกอบด้วยลูกปืน ข้างละสองตับ ชิ้นตัวหนึ่งครับ ล้างแล้วเรียบร้อยมันนี่ดีปานใดดอก เอาแบบ กรอกไปสินะครับ เพราะว่า เอาก็ให้เข้าเจ้าเฮ็ดให้อุปกรณ์เบอร์มันเสียครับชิ้นวัดเอา โอ้ตัวนี้แน่นดีครับ เจ้าวัดมาให้พอดีว่าขึ้นแน่นแท้ ฮะ ถ้าจะระบีก่อนพี่น้อง จะระบีกับไม้คือกันเด้ ลองใส่ยี่ห้อนี้เบิ่ง ยี่ห้อนี้ราคาก็ย่อมเยาครับ นอกจากของแพงเขาคือเดี๋ยวของแพงมาใส่ก่อนว่า ตัวนี้ละ ตัวนี้ เป็นสายไหมครับลูกปืนจระบีสายไหมว่าท่าน ผมก็เพิ่งใส่ที่แรกกันนะครับ ทุกเทียก็ใส่ของดีเพิ่นเนาะ ตามงบพี่น้องตามงบ ตามงบก่อนช่วง แต่ว่าเฮามาใส่ผาน ใส่ผานแล้วเฮาก็ต้องใส่ อ้อผานนี่เด่นตมดุยครับเด่นตมดูแล้วก็ ค่อนข้างสิ บ่ใครทนเฮาก็เลยต้องใส่จระบีเบอร์นี้ <laughs> เอาไม่เงี้ยแต่ว
อันสอนสอนไปละสอนเมียบ่ยัง
โอ้สอนสอนในโทรศัพท์
โอ้
ครับครับ
โอ้ เอาไว้โทรศัพท์ได้
ครับ ใส่สายไหมพี่น้อง สายไหมท่าก่อน เปื่อยเบิ่งเปื่อยเบิ่งเป็นยังไง ครับ เพิ่งใส่เด้พี่น้องติดมือบักคักเด้อันยี่ห้อนี่ บ่เคยใส่จักเทียเด้ ทุกเทียนบ่ติดมือแบบนี้เนาะ เหนียวเหนือดเพิ่นว่ายี่ห้อนี่ เอาทาเข้าไปเป็นตาแน่นดีแท้ถือเบอร์บ่เนาะเนาะ <laughs> ทางก็เจ้ากาให้เด้เพราะว่าตัวเก่าบ่มีเบอร์ครับตัวเก่าตัวไปบ่มีเบอร์ สึกเบิด แต่ว่าก็แน่นก็ดีพี่น้องเขายากอยู่แต่ว่า เราก็ค่อยใส่เอา ดีก็รวมครับถ้ารวมแล้วแก้ยากพี่น้อง เก่าทั้งเทียเคาะเขาเลยเด้อพี่น้อง ทั้งเทียก็เป็นน้ำยี่ห้อสิ้นด้วยกันครับ ต้องเข้าเสมอแต่เขาว่าเสมอก็คือว่าพี่น้องเขายากโอ้เหยียบปืน เหยียบมันผู้มือเขียวครับ แน่นดีครับแน่นดี ปกติกับเขาสองฟังพร้อมกันครับแต่นี่มันผมคิดว่าสิบ่แน่นเนาะ นึกว่าจะไม่แน่น บ่แน่นพี่น้องบ่แน่น เอา ใส่สกัด เคาะจักหน่อย ปกติต้องลงเลยเด้ครับนี่ เป็นแน่นอยู่ กัดเคาะจักหน่อยพี่น้องระมัดระวังจักหน่อย นั่นแต่เสียทรงเนี่ยรายการได้เลยครับ การแต่เสียทรงเหรอพี่น้อง จะเสียทรงหรือเปล่า ปกติสิเข้าง่ายนะครับ อยู่เด้อพี่น้อง อยู่เนาะเนาะ เดี๋ยวเราพี่น้อง เข้ายากแท้ เที่ยวเข้าบ่ยากครับ อ่าโอเคซิกเล็ก เบี้ยวเด้อพี่น้อง เบี้ยวแต่ว่าตั้งชิ้นตั้งในบ่เป็นหยังดอก เบี้ยวขอบนอกครับ เจ้าคือเบี้ยวไว้แท้ดิ ผมเคาะตั้งเดียวรายการนะครับพี่น้องเมื่อกี้ ใช่ไหม ชิ้นนี้ ชิ้นนี้ชิ้นนี้ชิ้นนี้ ระมัดระวังครับแต่ชิ้นเนี่ยนั่นสิละพี่น้อง ค่อยๆดอก แล้วก็ค่อยๆทำโอ ผมท่าจระบีครับลื่น ถ้าทางในบ่เสียศูนย์นะครับ เฮ็ดมาแน่นดีครับ ทางในพี่น้องบ่อยากเข้าเลยครับสุดบาหรอบ่นี่ สุดบาก็สิบ่เกียบแต่เก่าคือเกียบ บ่สุดนะสงสัย สงสัยเอาสิ้นเบอร์ใหญ่ผมเนี่ย หน้ากว้างบ่ มีแปดกับมีสิบเนาะสงสัยเอาสิบปุ่นบ่ใส่ให้พี่น้อง ต้องแปดเด้อเก่า อ่าจระบีเข้าไป ลูกปืนพี่น้องลูกปืนเห็นนะ สองตับ ปืนเขาก็ท่าจระบีก่อนทันเนี่ย สิได้อัดใส่หรอกว่าครับ เข้าไป ด้วยมันก่อน โอ้เป็น <laughs> เป็นอย่างได้ยี่ห้อ เป็นอย่างเลยยี่ห้อ ขนาดอัดอยู่ประจำเลยพี่น้อง ยังขี้ดินจะเขา เองเลยครับ ปกติเราต้อง จับแฟบก่อนครับจับน้ำแฟบก่อนยังมาเฮ็ดพี่น้อง ปืนกับแพงครับลูกนึงก็ได้ เจ้าถามว่าเอาย่างดีหรือบ่ดีเขาก็ต้องว่าย่างดีครับ จระบีอันนี้เหนียวเป็นให้พี่น้อง ไปก้อนดินเขา ดินจะเคล้าดินจะเคล้า แน่นเลยพี่น้อง มือเช้าคือบ่แน่นแบบนี้ ปืนเบอร์เดียวกันบ่เนาะเนาะ <laughs> ของแท้เลยเพิ่นว่าตัวนี้ คือแน่นน้ำของแท้นี่บ่ ต่อเขาซึกเปียครับ แน่นก็ดีพี่น้อง อ่ะเสียงแน่นแล้วถ้าเอาไปประกอบบ่แน่นก็บ่ดีอีกอะ ตอนประกอบก็สิยากหน่อยครับ ปืนเราก็ต้อง ว่าเจียวของถือครับบ่มี ของปานกลางบ่มีพี่น้องเอ้ยลูกปืนมีแต่ของแพง เลยเลยเอา ไปเยอะๆ สายไหมวะนะซื้อ จระบีสายไหมพี่น้อง เพิ่งเคยใส่เลยครับนี่ มันเหนียวดีว่าซั่น สูตรต้มได้ว่าซั่นแม่นบุผมก็บ่ฮู้ เพราะผมก็บ่เคยใส่สูตรนี้จักเทื่อ เอ้าถือๆก็สิสูตรต้มได้ดีแท้ผมว่าเอ้าใส่ละ ถ้าถือก็บ่ถือหรอกพี่น้อง แต่ราคาแบบบ่สูงเท่าตัวเคยใส่นะครับ ถ้าเพิ่นว่าสูตรต้มได้ว่าซั่น สูตรต้มได้ก็จัดไป เลี้ยงทดลองเลยผมมักเด้อพี่น้องเลี้ยงทดลอง <laughs> ดีบ่ดีผมมักคือหยังเนี่ย แต่ว่าก็บ่แม่นบ่บ่ดีหรอกครับทุกอย่างก็ดีเบิดอะพี่น้องแต่ว่าการใช้งานแต่ละประเภทเนาะพี่น้องเนาะ การใช้งานแต่ละประเภทบ่คือกัน บางงานก็ใช้ทั้งตมบางงานก็ใช้ทั้งโคกจังซี่นะครับเนาะ อาจจะไม่เหมือนกัน ฟังเสียงกันแน่นแล้ว ปกติลูกปืนว่าแตกเลยพี่น้องผมคอออกแตกมาซะผม แต่เขาเลยเปลี่ยนน่ะเขาก็เลยเปลี่ยนออกเบิดเลยนะครับจังบ่เสียเวลา จังบ่ได้ซ่อมอีกพี่น้อง อันนี้เฮ็ดก็คือ ให้จบทีเดียวเลยครับการทำงาน เปลี่ยนออกพี่น้อง ถ้าบ่รวมคักก็บ่เปลี่ยนออกว่าแต่อันนี้รวมคักก็เลยต้องเปลี่ยนออกพี่น้อง ลองแบบ โอ้สายไหมก็เหนียวตุยๆเนาะเนาะ <laughs> ปิดฝาพี่น้องถ้าดินเขาก็จบเลยเด้อนะ ซ้ำไปล่อลื่นฮัดกันในหันเลย พาพี่น้องมาเบิ่งหม่องประกอบ ครับหม่องประกอบพี่น้อง นี่เหมือดบ่ครับ เหมือดบ่พี่น้อง นี่แหละครับเผา ตรงที่เราจะประกอบ อึ๊บ ไปล้างกันพี่น้อง เปลี่ยนผมไปทางใดเนาะ กี่ก็ใส่อยู่เนาะเปลี่ยนผม เปลี่ยนคัดไปทางใดพี่น้อง เปลี่ยนขัดหายเราทำคลิปเกิดต้องการเวลาไว้เนาะพี่น้องเนาะ เปลี่ยนขัดหาย อ่ะคือกันนะอ่ะ ผมจะของหรอก แบบบ้านๆนะครับเด้อพี่น้อง สูตรนี่ ก่อนเต้ยก่อน อย่าลูกปืนเขาไว้ แต่ว่าตัวนี้ลูกปืนรวม เข้าลูกปืนรวมนะครับ เข้าเหลือมแล้วพี่น้อง อึ๊บ เป็นอย่างนี้นะครับ อาน้ำมันละ อึ๊บ อู้ผมใส่จระบีกันนะพี่น้องจุดนี้ โกนซะบื้น พริกตัวเดียวก็หลายโลแล้วครับ มันเป็นเนยเว้ย นี่เปลี่ยนยังไงครับอินนะ มันติดนี่แต่ถึงแล้วพี่พี่น้อง กรอบประกอบ บุดจากรวมครับ ไม่ก็แน่นดีจังซี่เลยพี่น้อง เด่นกับบด ลึกแน่เลยครับ เกี่ยวมาขันล็อกมาที่พี่น้องไปใช้พวกเกี่ยวกันเลย โอ้เกี่ยวมาโซกปรกนะครับ มันเกี่ยวไว้ในล่างครับเริ่มล่างเกี่ยวพี่น้อง ไปยังไงมายังไงเนี่ย เกี่ยวล็อกครับ เกี่ยวล็อกก็ใส่ปิ้นนี่เลยพี่น้อง ทำความสะอาดเกี่ยวกันครับ อาจมีสิ้นมีอย่างนี้พี่น้องเอาไปอยู่เพราะว่า ถ้ากับว่า ฐานกับสอมว่าจุกจิกเลยครับ เอา สอมเทื่อนึงก็อยู่ได้หลายปีพี่น้องปีสองปีอยู่ ปีหนึ่งยางยางเลยยางบ่ทน ก็ถือว่าคุ้มอยู่ผ่านใครก็ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่นี่ จุกจิกครับได้ซ่อมดู ถ้าก็ซ่อมแล้วก็ปีนึงคือเก่าแหละครับลอตเตอรี่ก็ได้ ปีสองปีอยู่ ขึ้นมาก็สิเขียวหาลอตเตอรี่ก็ได้ครับ เกี่ยว เกี่ยวล็อกพี่น้อง เข้าแน่นมาแน่นก็อยู่น้ำเกี่ยวนี่ครับ แต่เกี่ยวหวานก็บ่ได้พี่น้อง พันเข้าไปก็คือล็อกเข้าไปพี่น้อง ล็อกให้แน่นก็บ่แม่นว่าอย่างแน่นต้องลิ้นตัวลิ้นได้ต้องหมุนได้ครับ เอาก็สิมาขันน็อตใส่นี่พี่น้อง อ่า นี่ก็คือขั้นตอนประกอบนิดๆหน่อยๆพี่น้อง หมุนได้ครับ สมดูได้หูพี่น้อง <laughs> รถสิบสามสิบสี่ปีแล้วครับเนาะก็ต้องซ่อมดู สามสิบสี่ปี ผ่านนี่ก็เปลี่ยนมาแล้ว มันจำ จำบ่ผิด นี่ชุดที่สาม ชุดอีกปีกว่าๆก็ได้เปลี่ยนอีกชุดนะครับผมว่าสี่ชุด ถือว่า ชุดหนึ่งก็สิได้จักปีผมก็ เดี๋ยวมา ถือว่ายังหลวมเลยพี่น้อง ต้องใส่เกี่ยวเขาว่าสุดครับ ต้องหมุนตะพุ่นเหนียวยัง ขันไม่ปีงเลย ก่อนดีกว่าพี่น้อง ซ่อมแบบบ้านๆนะครับเด้อ ล็อกบาร์แล้วครับต้องใส่สุดบาร์เลยพี่น้อง สุดบาร์แล้วสุดบาร์แล้ว ได้ซ้ำนี่ครับ จึงรวมเลยเหรอพี่น้องได้ซ้ำ รวมอยู่ เอาขึ้นรวม หาเหรียญมาห้องบ่พี่น้อง ครับเนาะ เป็นห้องเหรียญนี่จังสิได้นั่น ต้องห้องเหรียญครับจังสิได้ ต้องห้องเหรียญซะแล้วต้องเอาเกี่ยวมาใหม่พี่น้อง อ่ะคลิปนี้ผมจบกันนะครับเด้อก็สรุปนี่ก็จิ ปิดฝาเขาตรงนี้ครับก็จิขันเขานี่แล้วก็ไปม่างทั้งหลังเฮ็ดคือกันนี่แหละพี่น้อง แล้วก็ต้องจิขันตัวนี้ล็อกให้แน่น นี่สำนีครับ ขอบคุณนะครับ